เอาละฮะช่วงท้ายคลิปแบบนี้นะครับอาจารย์โจก็จะถามไพ่นะครับแล้วก็จะเปิดไพ่บอกกับท่านผู้ชมครับว่าท่านผู้ชมที่ติดตามแฟนเพจอาจารย์โจเนี่ยจะต้องเสริมดวงด้วยการทำบุญอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นสำหรับราศีแรกครับนั่นคือลัคนาราศีเมษครับเมษก็บอกว่าต้องไหว้พระต้องสร้างพระต้องเป็นเจ้าภาพกฐินนะครับทำตรงนี้แล้วอิทธิพลของดวงจะดีขึ้นนะครับนะเมษนะฮะต่อไปครับเป็นพฤษภต้องไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ครับดวงชะตาราศีจะดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นการเงินจะดีขึ้นสุขภาพจะดีขึ้นนะครับต้องทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่นะครับส่วนลัคนาราศีเมถุนครับต้องไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับหรือปล่อยปลาหน้าเขียงครับสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่าต้องร่วมกันไถ่ชีวิตครับก็จะเสริมดวงให้กับชาวลัคนาราศีเมถุนดีขึ้นครับต่อไปนะครับลัคนาราศีกรกฎกรกฎต้องขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับต้องไหว้พระทำบุญสวดมนต์ขอพรแล้วก็สวดมนต์เป็นประจำนะครับโดยเฉพาะในวันเกิดนะครับต่อไปครับลัคนาราศีสิงห์ครับต้องทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญกับคนยากไร้นะครับดวงถึงจะดีขึ้นนะครับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ลัคนาราศีสิงห์นะครับต่อไปครับเป็นลัคนาราศีกันนะครับลัคนาราศีกันเนี่ยจะต้องทำบุญนะครับกับบ้านเด็กกำพร้าแล้วก็คนชรานะครับลัคนาราศีตุลครับจะต้องทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่โคกระบือครับลัคนาราศีพฤศจิกครับจะต้องทำบุญในการร่วมกันสร้างกุฏินะครับทำบุญทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับนั่นคือลัคนาราศีพฤศจิกครับดวงถึงจะดีครับธนูครับต้องทำบุญโรงศพทำบุญโรงพยาบาลนะครับลัคนาราศีมังกรครับจะต้องทำบุญด้วยการถวายน้ำดื่มนะครับแล้วก็ทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ครับลัคนาราศีกุมนะครับจะต้องทำบุญใส่บาตรในวันเกิดนะครับแล้วก็ถวายสังฆทานด้วยนะครับและสุดท้ายครับชาวลัคนาราศีมีนครับจะต้องทำบุญด้วยการถวายโลงศพผ้าห่อศพนะครับทำบุญกับคนตายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย12 ราศีทำบุญเสริมดวงตามนี้ได้เลยนะครับก็จะส่งผลทำให้เสริมดวงให้กับ12 ราศีดวงดีโชคดีในเดือนมิถุนายน 2564 นี้ครับอาจารย์โจเป็นกำลังใจให้นะครับ